Kar98น่าสะสมมากไม้แท้ คับปอกนะครับ ครับให้เพื่อนๆสนใจทักมาเลยนะครับทั้งโปรโมชั่นพร้อมลดนะครับพร้อมแถม นะครับมีส่วนลดด้วย อ๋อแล้วก็ทำคลิปให้เพื่อนๆเห็นนะฮะน่าสนใจมากเลยรุ่นนี้ แรงด้วยยิงแม่นด้วยสนุกด้วยโอเคนะครับครับไป ยิงเลยครับแม่นด้วย นี่เห็นไหมครับปอกได้เลยเราต้องถนอมให้ลูกพระยิง นี่ นี่ สุดยอด นี่โอ้โหยังไม่แม่น ถ้าแม่นก็โดนละไม่แม่น นี่โอเค <laughs> ผมสนใจทักมานะครับที่ร้านบีบีกันพะเยาKar98นะครับทักมานะครับน่าสะสมมากราคาไม่แพงด้วย พร้อมแถมพร้อมส่งฮะ